แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้น เสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ซีซั่นสามมาแล้วเราจะพลาดได้ยังไงนะฮะ ซีซั่นสุดท้าย นี่คือ Squid Game ที่ชื่อว่า Ink Game นะครับ เป็นเกมที่ออกมาใหม่ คนเล่น สองแสน กว่าเลยนะฮะ ฟอนต์แมนเดินมาแต่ว่าไม่มีใครอยากดูเลยครับ <laughs> skip กันหมด ไม่มีใครอยากฟังผมเลย ผมกลับก็ได้ ดีแล้ว กลับไปเลยพี่ ทำไมทำอย่างนี้ เสียอย่างเดียวก็คือโหลดนานนี่แหละ กว่าจะได้เล่นเกม เกมแรกเหมือนเดิม แอนิเมชันมาเต็ม เอาล่ะ ไฟเขียวไฟแดง ผลักแรงขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux บวกสาม strength <laughs> ผลักแรงขึ้น โอเค วิ่งไปวิ่งไป โอ้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อน What มีอนิเมะด้วยเหรอ เพื่อนทำยังไงเนี่ยเพื่อน ทำยังไงเนี่ย เพื่อนมีพลังอนิเมะด้วย โอเค โอเค เรียบร้อยเฮ้ย เพื่อนอะไรโดนยิงยังไม่ล้มอีก โอ้ <laughs> เพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อน เพื่อนไม่ต้องห่วง เราจะพาเพื่อนไปเอง โอ้โห <laughs> ไปตั้งแต่นัดแรกแล้ว แบกเพื่อนได้หมดเลยฮะ อุ้มเพื่อนได้หมดเลยอะ ช่วยกันพาเข้าเส้นชัย ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน ก็จะถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียวข้างหน้าเรา ข้างหน้าเรา เรียบร้อยเพื่อน อันนี้คือผัก <laughs> อุ้มเสร็จแล้วก็ผลัก โอ้แต่คูลดาวนานมากผลัก อ้าวเดินกลับไปได้เหรอ เดินกลับไปได้ เฮ้ย มันแกล้งได้เยอะแฮะแบบนี้ มีพลังอนิเมะด้วยอ่ะ เอามาจากไหนเนี่ย พลังวิ่งอนิเมะ คืออันไหน power นี่เหรอ อ๋อ ใช้พลังอนิเมะวิ่งได้ โอ้โห สุดยอด skip <laughs> ไม่มีใครอยากฟังเลย เอออ่ะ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 เดี๋ยว ชุบก็ได้ <laughs> เอาละไม่เป็นไรครับเรายังรอดไม่ได้อยู่ กาดอย่างโหดแบบนี้ สุ่มพลังอนิเมะสักอันหนึ่ง ได้อะไร โลมาโลมา สุ่มพลังเล่นไปสุ่มไป โอ้ย common medic heal ได้เหรอ สุ่มอีกสุ่มอีกสุ่มอีกอันนี้เกมอะไร common อีกแล้ว โอ้โหได้แต่ medic ได้แต่ medic โอ้ต่อไปคุกกี้ครับ ได้ medic มาคือทุกๆยี่สิบวินาทีจะ drop bandage ฮะให้คนอื่นเอาไปใช้ได้เพื่อเป็นการ heal อ๋อคือโดนยิงใน red light green light เนี่ยคือแบบไม่ใช่นัดเดียว จนกว่าเลือดจะหมดอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายคุกกี้ สบายมาก อือฮึ ทำไมต้องเป็นผมโอ้ รู้แล้วนะ ได้อะไรมา อย่าเป็นล่มก็พอ ขอบคุณมาก มันยากอะไรล่ะ ก็แค่แบบลากไปให้มันตรงใช่ไหม เสียงมาจากทางขวาเราก็อย่าไปสนใจ แล้วก็แค่ลากไปลาก ลากให้ตรงลากให้ตรงไป มันจะพังได้ยังไง ในเมื่อมันก็มีแค่เส้นเดียวเนี่ยตรงนี้ เส้นเดียวให้ลากไปเรื่อยๆผมว่าเกมน่าสนใจนะ โอ้โหใกล้มากแต่ผมผ่านครับผม easy ครับ easy ครับผม สุ่มดีไหมสิบสุ่มเผื่อจะได้พลัง พลังวิเศษ มาสุ่มมาสิบสุ่ม ระหว่างนี้ที่รอ medic อีกแล้วโอ้โหได้แต่ medic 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 เออ super strength epic แปดเปอร์เซ็นต์ฮะ อ๋อต้องใส่ก่อนเขาเล่นเกม power น่าจะอย่างนั้น มีข้าวให้กิน เฮ้ยอันนี้สู้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ ในระหว่างนี้เรามีขวดให้สู้กัน อ๋อ โอเค โอเค โอเคหลบครับผมหลบ โอ้โหมันมันไม่มีอันหายากมาแสดงว่ามันจะมีแบบเลื่อนเร็วเลื่อนช้าใช่ไหมเนี่ย โอ้ super strength super strength medic วนอยู่แค่เนี้ย เอ้ย legendary เอาทำไมไม่จอดล่ะกดตรงนี้นะเมื่อกี้อ๋อ Phantom Step ใช่ไหมที่เพื่อนใช้ น่าจะใช่ โอเคครับหมดเวลาฮะเรียบร้อย รอดมาได้ อือฮึ เกมที่เท่าไหร่เกมที่ สาม ข้อเสียคือตรงนี้นี่แหละแต่ละเกมกว่าจะได้เล่น intermission อย่างนาน โอ้โหผมอยู่กับใครผมอยู่กับพลัง ผมอยู่กับพลังอนิเมะ <laughs> ผมอยู่กับลูฟี่เกียร์ห้านะเนี่ย ไม่ต้องห่วง เราชนะแน่นอนอ๋อ spacebar เหรออ๋อ กดให้โดนกดให้โดน กดให้โดนตรงนี้กดให้โดนตรงนี้ อืมอืมอืมโอ้ย โอ้ผิดที่ผมอืม มันขึ้นบอกมันขึ้นบอกโอ้โหมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น มันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อู้เรียบร้อยครับผม easy <laughs> nice โอ้เราต้องสู้กับลูฟี่เกียร์ห้าอัปเกรดอ๋ออัปเกรดได้ด้วยเหรอ โอ้โหอัปเกรด strength ได้เคลื่อนที่เร็วขึ้นได้ร้อยล้าน game pass ก็มี อืม ชุบชีวิตทั้งหมดได้ด้วยเกมต่อไปเนี่ยกว่าจะได้เล่นแต่ละเกมมันนานนะ รอนานมากเพื่อนเลเวลยี่สิบเอ็ดอ่ะนี่เล่นมากี่วันแล้วเพื่อนต้องวิ่งตามทางด้วยนะ ถ้าไปไม่ทันจะเป็นยังไงโอ้ไปทางนู้นอีกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรงนี้ อืมมา โอ้ กระจก กระจกแก้วด่านเดิมอ่ะ ด่านใหม่ยังไม่มาฮะ มีให้ดูได้ด้วยเหรอ มีให้ดูอีกแล้วช่างทำกระจก จะดูเป็น อือฮึใช้เงิน สองจุดห้า billion หรือหกร้อยสี่สิบเก้า Robux เป็น permanent เอาล่ะใครจะเสี่ยงอยากใช้พลังที่ได้มาเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ไม่ซื้อแล้วกัน กระโดดเลยเพื่อน กระโดดเลย อันนั้นแหละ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 อืมอันนั้นแหละกระโดดเลย เก่งมาก <laughs> อันต่อไปก็น่าจะอันนี้แหละไม่น่าจะรอดโอ้ว้าวว้าวว้าวเพื่อน เพื่อนเก่งมากเลย โอ้ด้านขวาด้านขวา โอเค ต่อไปอืม โอ้ เหลือสามคนเหลือสี่คนครับ โอ้อีกหนึ่งนาทีกว่า พวกเราไม่รอดแน่นอนใช่เลยเพื่อน ครับผมไปละ <laughs> โอเคครับผม เอาเลยเพื่อน ตามสบายเลยเพื่อน <laughs> ตามสบายเลยเพื่อนกระโดดเลยกระโดดกระโดดไม่งั้นไม่รอดทั้งคู่นะ ไม่งั้นไม่รอดทั้งคู่นะ โอ้กระโดดได้ตรงไปเรื่อยๆเลยตรงไปเรื่อยๆโอเค สักสามสิบวิเดี๋ยวค่อยไป เหลือสองอันเพื่อน เหลือสองอัน <laughs> อ่าซ้ายหรือขวาเพื่อนน่าจะมีที่ดูใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า จริงด้วยเพื่อนมีที่ดู โอเค อันสุดท้ายเพื่อนอันสุดท้าย อันสุดท้าย ว่าแล้ว เพื่อนแม่นขนาดนี้เพื่อนต้องมีที่ดูแน่เลยเพื่อนเอาไงดีเพื่อนเอาไงดีว่าไงว่าไงว่าไง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านเหรอ มันน้อยเกินไปนะ จะเล่นต่อหรือแบ่งเงินคนละครึ่งเพื่อน หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเนี่ยมันน้อยเกินไปนะ เราอยากได้ทั้งหมดนายจะว่ายังไง นายเมื่อกี้นายดูกระจกได้แต่นายไม่บอก มันน้อยเกินไปแต่ว่า <laughs> โอ้โหเท่ากันเพื่อนอยากเล่นต่อแต่ผมอยากกลับบ้านครับผม <laughs> เอาเล่นต่อยังไงเนี่ยกดเมื่อกี้มันเสมอกันนะเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่เลือกกลับบ้านคิดถึงบ้านแล้วนี่หิวข้าวด้วย กลับบ้านดิเพื่อนโถเพื่อนจะเล่นทำไมเนี่ย เพื่อนหิวข้าวไหมเรามีข้าวติดตัวอยู่นิดนึงนะ ข้าวปั้นญี่ปุ่น อร่อยมากอันนี้คือเกมอะไร จากซีซั่นสองหรือเปล่า จากโอ้โหกิงละมากองมาแกงสองคนเนี่ยนะ เอาล่ะกิงละมากองมาแกงเพื่อน มีพลังด้วยเหรอพลังอะไร โอ้จับไปได้ โอเคครับ โอเคเพื่อนไปด้วยกัน <laughs> โอเคปิดปิดปิด ผมอยากอยู่กับเพื่อนผมเหงาอ่ะผมผิดตรงไหนอ่ะ ฮะ ผมผิดตรงไหน ผมแค่อยากอยู่กับเพื่อน โอเคหนึ่งคนก็หนึ่งคน อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า อ้าวเพื่อนยังอยู่โอ้เกมสุดท้ายเพื่อนแต่งตัวหล่อมากเกมสุดท้ายเหมือนซีซั่นที่หนึ่ง เราต้องสู้กันเองเป็นการสู้กัน สู้กันครับผม หลบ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  โอ้ โอ้โหมันต่อยแรงมันต่อยแรงมากเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยอืมอืม หลบหลบอืม อืมอืม อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงหลบอืม อืม อีกทีเดียวอีกทีเดียวอืมเรียบร้อย ใช่ไหมเพื่อน จบสักทีนะ บอกให้กลับบ้านไม่กลับโอเคครับรับเงินกลับบ้านครับผม ซีซั่นสองไม่มาแล้วนะครับ ไม่ต้องเรียกครับกลับจริงครับกลับเลยครับผมไม่ต้องมองครับไม่ต้องมอง ไม่แบ่งครับ ไม่แบ่งเงินไม่แบ่ง ยังไม่ได้นับเลยเนี่ยครบไหมเงิน ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเรื่องขนาดนั้นก็ได้ เอาเงินมานับเงินปลอมแน่เลย ทำไมไม่นับตั้งแต่ตรงนู้น อ๋อเป็นไงล่ะนี่ <laughs> ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้วสามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า Member นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย